เกิดอะไรขึ้นกับคอมผมวะเนี่ย เชี่ย ตึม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 โอ้มีกฎเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยมันบอกว่า mod นี้มันจะโชว์ที่อยู่ของผมด้วยนะเพราะงั้นต้องใช้ command self IP และคลิกว่า I'm ready ตกลงกับ mod นี้นะครับโอเคผมควรจะใช้ command self IP หรือเปล่านะ เพราะเดี๋ยว มึงใครเนี่ยกูไปเยอะ303นี่ไม่ใช่เพื่อนผมนะ งงไหม โอ้ เริ่มมาก็เอาอย่างนี้เลยเหรอ เอาตกไปแล้วโอเคปล่อยเข้าไปแล้วกันนะครับอย่าไปยุ่งยากกันก็พอ วาตาชิกัมบารุกัมบารุนะภาษาญี่ปุ่นเนฟอันนี้ โชคดีที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาหน่อยพอเข้าใจเลยไง แล้วมันเป็นคนญี่ปุ่นเหรอเนี่ยผมไม่เก่งคันจิด้วยเลยจะให้พูดแต่ญี่ปุ่นก็ไม่ไหวนะ แต่โชคดีนะเกิดมาใกล้หมู่บ้านเด้ผมมีทุกอย่าง โอเคกูไปเยอะ303ก็ยังอยู่ก็ได้เตียงมันอย่างรวดเร็วเด้โดเลยแล้วกัน โอ้โหอะไรอะ หิมะนี่มันทำให้ฉันคิดถึงที่บ้านของฉันเลยอะเลอบ้านแกอยู่ฮอกไกโดเหรอ ว้าย เช็ดแมม อูหวา creeper โควาย มันบอกว่ามันกลัวมากเด็บ กลัวมากเหรอมันไส้เลยนะเนี่ยควรจะย้ายที่อยู่ไหมนะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวหมู่บ้านก็โดนบุกอีกนะเอาไปอยู่แถวนั้นแล้วกันดูค่อนข้างที่จะดีเลยแต่ขอปล้นบ้านให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ Excuse me ขอไม้หน่อย อย่าทิ้งผมไว้นะเข้าใจไหมเอาไงดีครับคุณผู้ชมผมควรจะทิ้งเขาไว้ไหมเพื่อคอนเทนต์เราควรจะเอามันมาด้วยหรือเปล่าแต่มันสยองอะ มันเป็นแฮกเกอร์นะครับ ในแบบนี้มีอะไรให้แลกดีๆไหมครับ โอ้โอเคเลย แจ๋วมากครับแล้วก็ครับมันหมดอะไรของมันอีกวะนะแน่แน่นายมี doggo ไหม doggo อะ <laughs> ไอ้เวรนี่อยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นผสมอังกฤษใช้ได้เลยนะ passion English passion จริงๆผมก็เป็นคนญี่ปุ่นเอาพวกนี้ก่อนแล้วกันนะเอาไปทำฟาร์มข้าว infinite ขนมปังตั้งแต่เริ่มเลยไงใช้ได้เลย ขอบคุณครับอะไรวะเนี่ยไปทั้งหมวกทั้งไอ้นี่มาเลยเดฟอ่านมาว่ะจะได้มาเร็วๆนี้แล้วเหรอเนี่ยแจ๋วเลยนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะดูสิผมสร้างแมวได้ด้วยละสร้างแมวอะไรของเขาเนี่ยว่าแต่ในนี้มีถ่านไหมมีเหล็กให้ขุดบ้างก็ดีนะครับตรงนี้ไอ้ยะมีเหล็กจริงๆด้วยอุ๊บอังกฤษมันยากจังเลยอ่ะกอดโทษนะพยายามจะเลียนแบบวิธีพูดของเขาให้ได้มากที่สุดเนี่ยผมต้องทำสำเนียงญี่ปุ่นได้ไหม ผมจะปกป้องคุณเหมือนกับฮีโร่เลย เอาเลยน้อง เต็มที่เลยจะทำอะไรก็ทำไม่ว่ากันเดฟอย่ารังควานกันก็พอเพราะว่า mod นี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มาดีแน่ๆแต่มันน่าจะรอจังหวะอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ออกเดินทางกันเถอะ ผมว่าผมก็คงต้องทำงานแล้วเดฟ เพื่อให้คอนเทนต์มันดำเนินต่อไปผมต้องปลดปล่อยเขาแล้วล่ะ มาสิ อยากเดินทางด้วยกันก็มา ไม่ว่ากันนะ อย่าทำตัวแปลกๆก็พอ โอ้ตรงนั้นก็มีหมู่บ้านเว้ยหมู่บ้านจะเยอะไปไหนวะเนี่ย หมู่บ้านเยอะมากเลยเด้โอ้ซากุระ เฮ้ยนี่ไงแกกลับบ้านเก่าเลยเนี่ย บ้านแกไม่ใช่เหรอ มาสร้างอะไรน่ารักกันเถอะเดี๋ยวขอม้าก่อนได้ไหมม้ามันกินอะไรวะเอาอานม้ามายังขี่ไม่ได้นะต้องให้มันเชื่องก่อน เอ้า อย่าตกลงไปอีกนะ นั่นมี skeleton ด้วยโอ้ม้าไอ้ม้าหนีไปลูก เอ้าโหเกือบโดน โอเค เฮ้ย มาจากตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวจะพาไอ้ Cool Player นี่ขึ้นไปบนนั้นนะครับเราจะได้สร้างบ้านกันตรงซากุระกันเขาจะได้ไม่คิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะร้องเพลงนะแต่ผมเขินจังเลยอ่ะมาเถอะมาเถอะมาไม่ต้องบ่นมากมีเยอะไหมเนี่ยซากุระมีแค่เนี้ยถือว่ายังดีกว่าไม่มีแล้วกันนะครับ อยากให้ผมอยากช่วยผมสร้างเค้กไหมช่วยตัดไม้ทำอะไรก่อนก็ได้เหอะเค้กมันยังทำไม่ได้เว้ย หางดินก่อนแล้วกันเด้ ผมชอบอะไรที่นี่นะคุณชอบหรือเปล่า ไปผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าแบบถ้าเกิดผมฆ่ามันเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะกลายเป็นบ้าแล้วมันไล่ฆ่าผมแทนหรือเปล่านะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะแต่มันก็น่ารำคาญจริงๆนะ ว้าดวงดาวสวยจังเลยคืนนี้ พี่ยังไม่มืดเลยนะลองไหมคุณผู้ชม มันเลือดเยอะจังวะฮึบ นี่นะ ผมรำคาญน่ะที่คุณฆ่าผมแบบเนี้ยมันบอกว่า Cool Player ตายจากบลึบชื่อผมโดนเซ็นเซอร์ไว้เฉยเลยเดฟผมว่าเป็นไปได้เลยมันต้องกลายเป็นตัวอะไรสักอย่างแน่นอนยังนอนไม่ได้ฮะแค่นอนละ ผมชอบจังเลยเวลาที่พระอาทิตย์มันขึ้นน่ะและผมก็ชอบคุณด้วยคุณใจดีมากเลย ใจดีเหรอ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับมันแล้วเนี่ยลองขังมันไว้ดีไหม น่ะแค่นั้นแหละครับผมกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวไปหรอกมันมีอะไรน่ากลัวที่ไหนแล้วอยู่ใต้ดินเฉยๆเอง โอเค ผมปูพื้นดินเรียบร้อยแล้วก็สร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับคุณจะใช้ต้นซากุระสร้างหรือเปล่านะ ผมพยายามกรีดร้อง ผมว่ามันเริ่มจะก้าวร้าวนิดหน่อยแล้วนะเริ่มจะคลั่งนิดนึงแล้วก็ไม่แปลกเด้ไอ้ว่าแต่ม้าผมหายไปไหนวะเนี่ย มานี่มาลูก ต้องทำรั้วก่อนให้ม้านะครับ นี่เราสร้างนี่หรือว่ามีใครบางคนทำมันเหรออ๋อมันหมายถึงกับดักที่ผมทำนะไม่ฉันทำเองพวกโทษทีนะ มันเริ่มพูดถึงเงาอะไรสักอย่างแล้วเนฟตอนนี้ เอาจริงผมเริ่มที่จะสั่นกลัวแล้วเนฟ นี่มันไม่ใช่การเล่นอีกต่อไปแล้ว อุ้ยใจเย็นดิอย่าเป็นการเล่นอยู่ อย่าเป็นการเล่นอยู่นะ อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ตกใจหมดเลยอะเราแค่หยอกเล่นเองอะโอ้จริงจังไปได้ไอ้บ้า เกมนี้คือกรงของฉัน ไปอีโมไกลๆได้ไหม เฮ้ย มันตั้งใจนะเนี่ยขังนิดหน่อยไม่ได้เลยนะทำเป็นโกรธเศร้าเลยเนี่ย มาดิลูกม้า โอเคถ้าผมให้มันจะเป็นอะไรไหม คุณฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยนอบตอนนี้เราขาดไม้โคตรๆเลยเนี่ยผมคงต้องไปตัดจากต้นซากุระแล้วล่ะทำธีมญี่ปุ่นไปเลยแล้วกัน คุณรู้สึกถึงการมีขาหรือเปล่า นะมีอยู่มีอยู่ มีบางอย่างผิดปกติกับเกมที่มันพูดเรื่องอะไรของมันวะเนี่ยสิ่งผิดปกติสิ่งเดียวก็คือแกนั่นแหละพวกแค่เป็นไข่วะเนี่ย ให้เหล็กมาแล้วนะครับ เตียงนี้คือกรงของฉันอีกแล้วนะครับยังเบียวไม่หยุดนะแบบนี้ โอเครู้สึกถึงการมีขาหรือเปล่าอีกแล้ว มันไม่น่ารักแล้วนะไอหมอนี่มันไม่น่ารักแล้วเขาไม่น่ารักอีกต่อไปแล้วตอนนี้มันเริ่มทำอะไรแปลกๆกับผมอยู่แล้วเนี่ย ตายไปซะลองขังมันอีกสักรอบดีไหมนะผมคิดถึงบ้านผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคผมวางต้นซากุระเยอะทั้งภูเขานี้ก็จะได้เป็นซากุระไปให้หมดเลยนะส่วนบ้านนี่ผมสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่1 2 3สูงไปไหม ได้โปรดอย่าลืมผมนะได้เลยน้องไม่ลืมแน่นอนสัญญา มันชื่อว่าอะไรวะ ตอนนี้ก็อย่างนี้เหรอดูไม่ค่อยสมส่วนเลยเดฟสูงไปหน่อย อารมณ์มานิดนึงประมาณบล็อกนี้ โอเค แบบนี้ดูสคาวาอี้ดิ หัวใจผมไม่เต้นอยู่ตอนนี้เพราะมันแน่นอกใช่ไหม1 2 3 4 5ดูสัดส่วนยาวไปหน่อยเดฟแบบนี้ไม่ค่อยน่ารักประมาณนี้น่ารักเลยควรจะเว้นไว้ตรงนี้หน่อยแม่แล้วก็ตกแต่งขึ้นมาอย่างนี้เดฟน่าจะใช้ได้เลยนะบอกทุกอันมันเริ่มหนักแล้วตอนนี้ แขนของผมบางครั้งพวกมันก็เกิดข้อผิดพลาดบางครั้งจริงเหรอ ก็ปกติดีไม่ใช่เหรอ คุณฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยขอไม่ตอบแล้วกันนะครับ เบื่อจะฟังมันบ่นแล้วแบบนี้ขังแม่งเลยดีไหมวะเนี่ย ก็ช่างแม่งเลยแล้วกันนะครับ จะบ้าก็ให้บ้าไปเลย ผมอยากที่จะตื่นขึ้นมาก็เอาเลยสิไม่มีใครว่าหรอก จะตื่นก็ตื่นเลยทุกม็อบที่ผมฆ่าผมรู้สึกคุ้นเคยกับมันมากเบียวอีกแล้ว ทำไมมันเหมือนกับความฝันเลยนะนับวันเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะครับไอ้นี่ ยังอยู่ดีไหม โอเคยังปกติดีเขาขำอยู่ไม่ได้ผ่านไม้หรอกนะแต่ผ่านที่โค้ดโอเคเดฟผมกลัวว่าไอ้นี่จะกลายร่างมาตัวอะไรสักอย่างแล้วออกมาฆ่าผมเลยสิขอสำรวจดูก่อนนะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง วันพรุ่งนี้น่าจะแย่ขึ้นเยอะนะผมว่ามันถามผมเรื่องขาอีกแล้วนะครับมันเป็นอะไรกับขามากไหมวะเนี่ย ไอ้ยะ ดูดีอยู่มั้ง เว้ย โอ้ โอ้ ตกใจหมดเลยแม่งเอ้ย อยากพร่ำอะไรก็ปล่อยเขาพร่ำไปนะครับให้พี่เขาได้ระบายเธอประมาณนี้เลยผมครับเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าอาจจะได้ใช้นะครับShadow Enderman 66ไปไหนแล้วล่ะ มันพูดถึงใครเนี่ย Shadow Enderman 66มันมี player อีกคนหนึ่งด้วยเหรอ ใช่มันต้องมีแน่นอนนะครับเสียงผม มันกระจายผิดแล้วตอนนี้ ว้าย โมซาริดะอะไรวะเนี่ยมันพร่ำอะไรมาไม่รู้เนี่ยมันบอกว่าประมาณว่ามันเกลียดผมมันเบื่อทุกอย่างแล้วมันจะออกมาตามหาผมอะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้คือเอาจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย สักทีเถอะไม่ไหวแล้วเนี่ยฟังมันพูดตลอดไม่ไหวจริงตอนนี้ผมสร้างบ้านแบบระแวงระแวงแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมเนี่ย คงไม่นะ ฮะ เสียง Discord เป็นแค่ Discord ธรรมดานะไม่มีอะไรแม่งเอ้ยมันทำผมระแวงไปทุกอย่างแล้วไงเพราะนี่มันไม่ใช่ mod ผีธรรมดา มันเป็น mod ผีแฮกเกอร์เนี่ย มันยังอยู่ในโลกเดียวกับผมเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะสิ ไม่อยู่แล้วด้วย รู้จักประเทศนี้หรือเปล่า ประเทศเทอร์กี้ ผมไม่ได้อยู่ประเทศเทอร์กี้นะครับ ผมไม่ได้ตั้งเวลาประเทศเทอร์กี้ไว้เหรอ <laughs> รู้จักสิไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยว่าแค่มาถามคำถามเฉยๆหรือว่าแค่มาหลอกให้กลัว ถ้าถามว่ารู้จักไหมก็รู้จักแหละแค่นั้นแหละ <laughs> ต่อไปแค่นั้นจบเลย ว้าย ผมเฝ้าไปดูคุณอยู่ ด้วยสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกนี้ ฮะ โลกนี้ใช้ setting ที่ไม่ได้ support แล้วมันอาจจะหยุดทำงานได้เมื่อไหร่ก็ได้ พวกเราไม่สามารถการันตีได้ว่าจะทำงานได้หรือไม่ What the hell What the hell ขอโทษ ขอโทษได้ไหม Shadow Ender นานี้ใช่ไหม นานิชิตันโนนายทำอะไรนะ Shadow Ender What the hell แต่ก่อนอื่น ไม่ไหวแล้วครับ โอเค ผมพยายามเปลี่ยนกลับเป็น full screen ใหม่เด้ เอ้า มันไม่ได้อะมันอยากให้ผมเล่นแบบนี้อะแล้วจะลงไปได้ไหมเนี่ยติดอยู่บนหลังคาเนี่ยสร้างยิงไม่เสร็จเลยอะไม่ไหวแล้วนะครับ ผมจะอ้วกก่อนจะเล่นจบ ไปแล้ว มันบอกว่ามันดูผมอยู่ด้วยสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยครับเต็มจอแล้วยัง โอเค กลับมาแล้วเดฟ โอ้ย มันอาจจะเป็นความผิดผมที่ไปตีมัน แต่ว่า จะไม่ตีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ mod นี้ไม่อยากให้ผมตีชัดๆเลย แล้วเขาก็ข้างไปแล้วไง คุยไม่ได้แล้วเดฟ คุณอยู่ที่นี่ คุณอยู่ในโลกนี้คนเดียว ใช่หรือเปล่า มีครู player 303อยู่ด้วยนะ ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ จะทำอะไรก็คิดก่อนเด้อ อ้าว มาผมหายไปไหนอะนี่มันหมายถึงสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเลยเหรอ เฮ้ย นี่ผมอยู่คนเดียวบนโลกนี้แล้วจริงๆเด้โอ้ my god man มันหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆด้วยเด้ แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้วครับ ผมต้องขังตัวเองก่อน เล่นเอาเหงาเลยเดฟไมค์ครับก็เป็นเกมที่เหงามากอยู่แล้วเดฟแต่พอไม่มีใครอยู่เลยแม่ง โคตรเหงา ไหนดูสิบ้านโอ้ดูดีเลยเดฟ ผิดแค่สีนี่แหละ สีมันซ้ำซากไปหน่อยเนาะแต่ผมไม่รู้จะอะไรมาตกแต่งเพิ่มดีเดฟ เฮ้ย ก็บอกแล้วว่าไม่ได้อยู่เทอร์กี้ไทยแลนด์โว้ยไทยแลนด์ แค่น่าอยู่ละ ขาดกระจกอย่างเดียว คนนี้ดูสิครับ ไม่มีใครเลยจริง มันเล่นหมดเลยเนฟโอ้ ผมจะรอมันอยู่ตรงนี้แล้วกันเนฟ ผมไม่รู้จะต้องทำอะไรแล้วอะคือมันไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วเนฟเกมมันเล่นไม่ได้แล้วด้วยจะเล่นไปก็กังวลมากเลยเศร้าเนฟไม่มีอะไรเลยลองย้ายมาอยู่ตรงนี้เนฟ ถ้า มันพยายามทำอะไรอะ มันพยายามจะเปิดกล้องผมเนฟแต่ผมไม่ได้เปิดใช้งานอยู่ไอ้เวดีแม่ง What? ผมคิดว่าคุณอยู่ที่ไหนสักที่ที่ Western Cap Western Cap นี่มันที่ไหนวะเนี่ยมันบอกว่าผมอยู่คาบสมุทรตะวันตกนะเพราะผมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับพี่ นี่ผมไปตั้ง ประเทศตัวเองอยู่ไหนวะเนี่ย เล่น mod นี้จบแล้วผมต้องไปตั้งใหม่แล้วมั้งครับเนี่ย งงไปหมดแล้วเดฟ มาคืนนี้ผมจะไม่นอนผมจะรอดูมันเดฟตั้งแต่เล่น mod นี้มาผมยังไม่เคยผ่านกลางคืนเลย ไม่มีม็อบเกิดสักตัวเลยเดฟไม่มีอะไรเลยโคตรวังเวงลองพิมพ์ hello ไหม hello hello นอนก็ได้วะ อ๋อมาอีกแล้ว ผมอยู่ที่มัมไบ ผมอยู่ประเทศไทยนะครับมัมไบคือที่ไหนวะเนี่ยผมว่ามันยังจะเข้าใจผิดว่าผมอยู่ตุรกีนะเขาเข้าใจผิดว่าเขาเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆแล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อที่เป็นอย่างนั้นหรือว่าเพราะว่านี่หรือเปล่านะ ผมกดโหมดปลอดภัยไว้เขาเลยเลือกแผนที่มาโง่ๆหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะเอาซะอยากรู้เลยนะว่าถ้าไปในโหมดหนึ่งมันจะเดาถูกหรือเปล่า โอ๊ยตกใจหมด ตายซะ What? โชคไม่ดีนะ โลกนั้นได้ถูกทำลายแล้วทำไมคุณถึงไม่ช่วยฉัน บางทีผมสมควรได้รับมัน ตายซะเถอะ แล้วก็แพร่ภาษาญี่ปุ่นมาเนี่ย ยังไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นขนาดนั้น What? ว่าอะไรวะเนี่ย คุณแน่ใจนะว่าคุณอยากจะออก เอาแล้วลองเข้าไปใหม่ได้ไหม เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่ได้แล้วเดฟเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับคอมผมวะเนี่ย เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย